จื้อเพิ่นได้อยู่วะ
โดย สาวแววตา
โอ้เพิ่นจื้อได้เนาะเพียงเนาะจื้อได้น้ำเสียงหรือว่าหรือว่ารูปร่างหน้าตาจังไดได้ยินว่าอยากสร้างห้องน้ำสิก็ดีใจอยู่บ่
กะ โดย ดีใจ
เรียกก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจอาแทนอาเพิ่นเนาะเพราะว่าอยากให้ได้ห้องน้ำเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องอ่าเนาะมื้อนี้สาวแววก็มาอยู่เฮือนน้องสุดใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าเขามาหาน้องสุดใจกับเขาบอต้าบอเวียดเนาะพี่น้องสามพี่น้อง มาอาหาน้องสุดใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะพอดีว่าถือโอกาสเนาะมาเยี่ยมมายามน้องสุดใจแล้วก็มาถามมา ถามถามไทยเนาะทางกะอ่าทางทางพ่อของน้องสุดใจเนาะพี่น้องแล้วก็เรื่องอ่าอยากสร้างห้องน้ำเนาะอ่าคร่าวๆพี่น้องเอ้ยคืออ่าทางพ่อสาวแววเนาะพ่อฮักสาวแววพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง ยู เอส เอ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยทาง ยู เอส เอ เนาะเพิ่นก็อยากให้มาถามข่าวเอ่อถามไทยเนาะเรื่องอ่าการเฮ็ดห้องน้ำนี่สิเบิดงบประมาณเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากช่วยอ่าเฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นอยากรู้ว่าการค่าสร้างเท่าใดดินบล็อกเท่าใดทรายเท่าใดเนาะไม้เท่าใดอ่าสังกะสีเท่าใดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรวมๆเบิดสิตกประมาณเท่าใดเนาะสาวแววก็เลยอ่ามาถามเนาะแล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามน้องสุดใจเพิ่นเลยเนาะก็สิมาถามเพราะว่าอ่าการค่าสร้างแต่ละบ้านแต่ละบ่อนนี่บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละเขตก็เลยอาอยากให้รู้อย่างชัดเจนเลยจึงได้บอกพ่อเพิ่นถูกหั้นนะ <laughs> เนาะโดยพี่น้องเอ้ยจึงใดก็สิเข้าไปถามทางพ่อเพิ่นแล้วก็ขึ้นไปหาน้องสุดใจพี่น้องก็มื้อนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ย <laughs> เหลื่อมมาๆอยู่เนาะแย่ตาสาวแววพี่น้องเอ้ยมาสามคนพี่น้องมื้อนี้มีบ่าวเวียดมานำเนาะมื้อนี้น้องเอ้ยและทางบ่าวเวียดบ่าวตาก็อยู่กับพ่อน้องสุดใจจังใดก็สิเข้าไปถามเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นรู้ว่าสร้างในบ้านอยู่บ่เนาะแล้วก็จะไปถามสร้างว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำนี่ราคาเท่าใดเนาะค่าสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังใดก็ไผอยากสมทบเนาะก็เข้ามาสมทบนำได้เด้อเนาะพี่น้องเพราะว่าจึงได้แบ่งเบากันไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าการสร้างห้องน้ำนี่ก็ยังหนักพอสมควรอยู่เนาะแต่ละเคสที่ว่าเคยเห็นเพิ่นสร้างห้องน้ำให้อ่าหลายๆคนหลายๆบ่อนเนาะก็ตกอยู่ประมาณได้ยินคร่าวๆประมาณ สองหมื่นห้าพัน หา สามหมื่นหั้นนะอันนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิค่าสร้างเพิ่นสิตกเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องสาวแววก็สิเข้าไปทางอาบอต้าบาเวียดแล้วก็พ่อน้องสุดใจเนาะแล้วก็จังขึ้นไปหาน้องสุดใจเพิ่นอยู่ข้างเทิงพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องไปกันเลย เพิ่นแหละเนาะบ่าวตาบ่าวเวียเพิ่นก็อยู่ทางพี่แหละ ลมแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อ้าสบายดีเด้อเนาะ
เอ้า โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพ่อโดยสบายดี
โดยโดย
พากันนั่งเฮ็ดหยังกันนี่คือจุ่มกันคักแท้
โอ้พื้นโอ้เพนแห
นี่ดิ
โอ้ยใส่เหลื่อม
น่
อ่า
มาก
แน่ว่าเลื่อนเบิ่งอยู่
ว่าว่าตาเพิ่นสิออกใหม่ได้นี่
พากันเว้ากับพ่อเพิ่นถึกเลขเด้เนาะพ่อเนาะว่า
โอ้ โอ้เบิ่งรถเนาะ
อ่าเลยถามเพิ่นนอนนอนอ่ากะพันหยังอยู่บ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 ่พันใช่ไหม
โอ้ ย
อ่า
อื ม
อ่าโดยสบายดีเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่าโดยสบายด
กินข้าวแล้วบ่มื้อีนี้
กินแล้ว
อ๋อกินข้าวได้หยังกินมื้อนี้
กินกับป่นปลาอ้อ้
โอ กินกับป่นปลาพี่น้องเอ้ย
อืมเอาแล้วก็ไผไปหาตึก
เขาเอามาให้
บ่เนาะก็เดี๋ยวพ่อไปหาตึกเองนะมุดน้ำได้บ่เนาะไปเฒ่าแล้ว
โอ้
บ้าประมาทพ่ายขี้เมียงแล้วบ่ตา
ฮะคนเฒ่าแฮ่งมุดน้ำเก่งบ่
โอ้โหเนาะ
ปอดยาวบ่
บอดยาว
ปอดแก่
บอดแก่เลยว่าแต่บ่ได้มีให้ที่ถ้าพ่อนี่
บ่เพิ่นน่ะเพิ่นนั่งๆ
บ่แล้วบ่ได้
มื้อนี้มา
นอนๆ
อ่าใครแน่อยู่เนาะ
กันสามพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามีให้บ่ไหวแน่เนาะ
แม่นๆ
สิมาถามข่าวอ่าเรื่องอยากสร้างอ่าห้องน้ำนี่แหละเนาะคร่าวๆไว้พี่น้องเอ้ยแต่บ่รู้ว่ามื้อใดเนาะ
โดยโดย
ก็เพราะว่าพ่ออ่าสาวเวียทาง ยู เอส เอ เพิ่นอยากให้ถามหั้นนะ
อืม
เรื่องสร้างทางนี้สิตกราคาเท่าใดจ้างเพิ่น
อ่าถามพ่อเพิ่นแหละมื้อมื้อกี้นี้เนาะเพิ่นว่า
อืม
รู้จักอยู่
โอ้
อ่าตอนตอนนั้นน่ะประมาณเจ็ดพันบ่พอแต่ว่า
โดย
อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่บ่รู้ว่าสิเอาเท่าใด
บางเทื่อกาลเวลาเปลี่ยนก็
เออ
ย้านเปลี่ยนอยู่เด้เนาะ
เอาว่าไว้สิซะหนึ่งมาเงินบาทเนาะว่าตาเนาะว่าเรื่องเงินบาทซะซุซุมื้อนี้นะ
แม่นเงินบาทขึ้น แม่น
อ่าแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าแต่กี้แต่กี้น่ะเห็นเขาเฮ็ดเขารับอยู่ไว้ประมาณเจ็ดพันค่าสร้างแต่ก็
อ่าเงินบาทขึ้น อืม
อืม
อิงตามห้องน้ำได้ว่ากว้างใหญ่ห้อม
แม่น
แม่
ตอนนี้มันมันบ่เป๊ะราคา
อิงอิงตามขนาดว่าซั่นซะ
แม่น เพิ่นก็ต้องเบิ่งว่าเราสิสร้างอ่าในประมาณใดเนาะกว้างหรือรอมหั้นนะ
อ่า แม่น
เพิ่น
ว่าแล้วก็
แต่ว่าเว้าถึงเนาะแต่ว่า สำหรับบ่าวต้านะอ่าน้องเพิ่นก็บ่ได้มีผู้ใดอยู่แล้วในครอบครัวเพิ่นสองคนนี่บ่ได้มีผู้ใดมาญาติมาซีนเข้าซี้อยู่แล้วแม่
แม่น บ่เฮ็ดใหญ่ปานใดก็ได้เนาะพอแบบว่าเพิ่นอาบน้ำสะดวกสบายแหน่
อ่ายาวยาวสองเมตรบ่าวต้าว่า
อืม
กว้างสองเมตรหรือว่ายาวลวงยาวมาซี้สองเมตรหรือว่าทางกว้างนี่เมตรแปดสิบหรือว่าเมตรห้าสิบนี่ก็โอเคแล้วนะ
อืมเฮ็ดห้องเดียวเลยบ่
แม่นเฮ็ดห้องเดียวเลย
ถ้าว่าสองห้องนี่มันก็ต้องสี่เมตรเนาะอ่าสี่เมตรคูณสองก็ได้
แม่น อันนี้ เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องเดียวนะพี่น้อง
เป็นห้องเดียวมันสบายเนาะ
เอาผู้เดียวเนาะแล้วก็บ่ได้มีว่าเออผู้นั้นอ่าญาติเข้าผู้นี้ญาติเข้านะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
แม่น มันอีกอย่างมันก็บ่แคบหั้นนะเฮ็ดลวงเลยมันสบาย
แม่น อ่ามันบ่ได้กว้างอ่ามันมันบ่ได้ห้อมเด้สองเมตรนี่เจ้าว่านี่เจ้าจี้ใส่ตัวนี้นี่ใส่แก๊ป
อืม ที่
อ่าแต่ว่า
อ่า
นี่บ่ลักนี่มา
แต่ว่านี่ยังอยากน้อยกว่าอยู่เด้
มาหาไส
อ่า
สองคูณสอง
อ่าส่ำสองเมตรนี่สองสองเมตรที่ระดับนี้พี่ใด
อ๋อ
อืม
อ่าเรื่องเรื่องกว้างนะ
ลวงกว้างว่าติ
สีเหลืองน้อยหนึ่งเนาะว่าตาเนาะอ่า
อ่า แม่น
ปลาสองเม็ดที่
อ๋อ หนึ่งมาน่ะ
ฮะ
แต่ตัวนี้ที่ สองเมตร
ใช่
อันนี้
โอ้ผูจากเสานี่มาหาพี่อ่ามันบ่ได้โฮมใด
โอ้เนาะ
เด้สาวแววสาวจากสาวเทียงมหารักนี้
เสาเด้
อ่าอ่า
อ่า
เสานี่
อ่า
กับนี่
แม่น
โอ้ถือว่ากว้างเนี่ย
อ่า นี่ความยาวบัดนี้ความกว้างนี่บ่เอากว้างปานใดก็ได้เมตรกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ สรุปแล้วพอดีงามว่าตาเอ้ย
อ่า อ่าพอดีงาม
สองสองคูณสองก็ถือว่าโอเคอยู่
เพราะว่าบ่กว้างบ่กว้างแรงแล้วก็บ่น้อยแรงเนาะ
แต่ว่าเขาเช็ดสองห้องมันได้อ่าสี่คูณสองเนาะว่าตาเนาะ
ทอนแม่นคือทอนนี่
อืม เอาประมาณหกบ่
หกบางบ่อนเพิ่นก็ใช้ได้สี่หนึ่งเด้
สี่หกสี่บาง
อ่า
สาวแววว่า
บ่อนก็ห้า
เอาประมาณสี่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็สองคนเพิ่นเดะ
อ่า อืมคือมีเนาะน้ำหน้าบ่ต้าเองก็ใช้บ่ได้หลายเด้เพราะว่ามันอยู่กลางนู่นโคกกลางนาสิมัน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 
เพราะว่า แม่น มันบ่เต็มง่ายเดะ
หนึ่งมา
มันแห้ง
มันมันบ่น้ำบ่อ่างน้ำบ่ค้าง
มันแห้ง
แม่น
จำ
สี่ท่อนพอดีเนาะ
แม่นจำนำบ้านแหละเรือนเจ้าเรือนข้อยซี้นะมันคือกัน
โอ้หลายๆคนหรือว่ามีเวียกมีงานอีกเนาะ
อ่า แม่นแม่นมันมันอันนี้แน่นี่อยู่กลางป่ากลางดอนที่อาศัยแบบว่าพอได้เข้าอาบน้ำอาบในแล้วก็อ่าปลดทุกข์ปลดหยังนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะทำธุระส่วนตัว
แม่น แม่นนี่ก็ทางพ่อเพิ่นเห็นในคลิปเนาะเพิ่นก็ลิโตนนะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิงผู้หญาเนาะอีกอย่างก็
อ่า
เออว่าแล้วจังได๋จะคือไผได้จะมีหรือบ่แบบ
สายตาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อ่า
มา
เพิ่นใช้
ใช้ไฟโซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์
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 โอ้แสดงว่าอำนวยความสะดวกได้อ่าเติบหนึ่งแล้ว
แม่นแม่นคือ
ในการหุ่งการเครื่อง
คำคือนิ่งไผนี่ไกลเนาะพ่อเนาะโอ้
โอ้บ้านเพิ่นไกลเดะเพื่อ
บ้านเพิ่นก็ไกล
แต่ว่าสิใช้ใดใช้หยังมันก็
สิขี่เข้ามาฮอดนามาฮอดบ้าน
คือว่านั่นล่ะเนาะ
คำใช้ใดมันต้องเว้าถึงแผ่นโซลาร์เซลล์ใหญ่
แม่นเป็นโซลาร์เซลล์ใหญ่
คือเรือนน้องแดง
เออ
อ๋อ
เว้าหลายบ่ตาข้อยก็ยังบ่ได้ใช้ซ้ำเนาะ
<laughs> บ่าวเวียดนี่ก็ยังอั่นได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย
แต่ก็
โอ้สิไปสากแบตยังพี่หน้าบ่ตาเพิ่นพี่ซุมื้อนี้นะ
แต่ก็ถ้าอยู่ป่าซี้นี่อ่าสำหรับแบบว่าถ้าว่าผู้น้อยผู้หนุ่มผู้มีเหือมีแรงแหน่ซี้นะบ่ต้าว่าเน้นใช้ก๊อกเราดีกว่าถ้าว่าใช้โซลาร์เซลล์น่ะ
เนาะ
มันบ่ทนเดะ
โดย
แม่น
บัดนี้พออันใช้งานบ่ได้ปึ๊บนี่ถือว่าเจ้าบ่มีสิทธิ์หยุ่มเลยเดะ
สละสิทธิ์เลย
อันนี้ยังว่าเราหยุ่มได้
โยมเอา
ถ้าหยุ่มเพราะว่ามัน
ได้ มันเนิ่นๆ
อันนี้แล้วเนาะ
อืมเนิ่นๆอีกอย่างเราก็ครอบครัวน้อยเดะ
แม่น
ตักขึ้นไปทางสองทางนี่ก็โอ้ยเนาะกุ้มเพิ่งเติบ
กลุ่มหลายมื้ออยู่
แม่นแม่น
กุ้มหลายมื้อ
เออ
เพราะว่าเราบ่ได้ใช้หลายคนเนาะ
คือ แม่นแต่เว้าแบบว่าคือผู้ที่ว่ามีหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยน่ะแฮ่งสาธุเนาะพี่น้องเนาะช่วยโซลาร์เซลล์หั้นนะ
แม่น
ได้อ่า
โดยเนาะ
ได้ใดบ่หยังบ่มันก็อำนวยความสะดวกขึ้นมาหลายก็นั่นล่ะเนาะถ้าว่าถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยว่าซั่นซะเนาะบ่ตาเนาะ
แม่นๆเออ อ่า
นี่ก็ได้ยินพ่อเพิ่นอ่าอยากช่วยนี่ก็ยังดีใจแทนน้องเพิ่นแหละเนาะ
แม่น โดย
ดีใจ
เพราะว่า
โดย
ดีใจเนาะ
อ่าอีตนเพิ่นเนาะ เพิ่นผัดเป็นผู้หญิงผู้หญาตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งอีก
อา ก็บางครั้งแต่ว่าก็ยังดีขึ้นช่วงนี้เนาะแบบว่าเพิ่นก็เริ่มแนมเห็นหุ่งอิหยังแหน่แล้วแต่ว่ายัง
แม่น
แต่ว่าจั่งใดแบบเพิ่นจื่อคนได้แต่บ่ตาฟัง
โอ
อืม
เสียงฟังห้ยังนี่แม่นเอ๊ะๆเลย
เพิ่นก็ จื่อเสียงเราแหน่แหละเนาะ
อ่ากับเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะเพิ่นเห็นลางๆแหน่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปนี่สิลองถามเพิ่นจื่อข้อยได้บ่ <laughs>
เนาะ
ไปซะเนาะ
โดย
อ่าโดยเนาะ
พู้นอ่าเพิ่นนั่งเทิงพู้น
เพิ่นเพิ่น
เดี๋ยว
โดยเนาะอ่าสบาย
โดย
โดยสบายดีเนาะ
ดีเนาะ
สบายดี
สาวยาสิขึ้นไปหาน้องอ่าเพิ่นก่อนเอิ้นเอื้อยเลยเนาะเพิ่นอายุหลายกว่าเลย
อา โดย อ่าเอื้อยๆเด้เนาะ
<laughs> แหละเนาะเพิ่นก็อยู่บ่อนเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเนาะมื้อนี้เดทคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาหาเพิ่นสบายดีเด้อ
โดย เจ้าสบายดี
สิฮ้องเอื้อยสุดใจนี่แหละเนาะอายุยังน้อยกว่าเพิ่น <laughs> แต่ว่าหน้าตาเพิ่นยังอ่อนกว่าเฮาอีกเนาะโอ้สบายดีเนาะ
โดยเจ้าสบายดี
ป้าโต มื้อนี้แดดอหลีกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
ก็กินข้าวกับป่นปลามื้อนี้
อ๋อกินข้าวกับป่นปลาเนาะคือพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาหั้นแหละ ตอนเที่ยงนี่กินแล้วบ่
โดย
อืมตอนเที่ยงนี่ก็กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อนโดยเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เข้ามาหาน้องอ่าสุดใจเนาะหรือว่าเอื้อยสุดใจพี่น้องเอ้ยจึงใดเดี๋ยวนี้นะสายหูสายตาเริ่มมาจ้าแจ้งกว่าเก่าแล้วบ่
ตอนนี้มันก็แบบ เห็นก็แบบยังถอดแว่นคือเก่าบ่ได้หั้นแหละตอนนี้ก็
อ๋อแต่ว่าอย่าใครกลัวมือนะเคยมาอยู่บ่
ก็ มันก็ยังมัวอยู่เดะ
อืมยังมัวคือเก่าเนาะพี่น้อง
โดย
ที่ใดจื้อเพิ่นได้อยู่บ่
โดย สาวแววตา
โอ้เพิ่นจื้อได้เนาะพี่น้องเนาะจื้อได้น้ำเสียงหรือว่าหรือว่ารูปร่างหน้าตา
ก็ตอนมา ตอนมาก็จื่อ จื่อเสียงนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นจื้อเสียงได้เนาะพี่น้องเอาขออนุญาตอ่ายับกล้องก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจื้อเสียงได้เนาะโอ้ยทำให้เราก็ดีใจเนาะที่มันจื้อได้
โดย
<laughs> ถึงว่าอ่ายัง
มาใกล้ใกล้ก็จื่อหน้านี่แหละบัดนี้
อ๋อสมมุติว่าอ่านั่งอยู่จั่งซี้นะเห็นคักอยู่บ่
โดย เห็นอยู่ตอนนี้ใกล้ใกล้
อ๋อเนาะแต่ว่าเราเนียมไปไกลสิแสงแดดมันแดดแรงสินะคือสิแสบตาเนาะ
แบบแนมออกไปไกลนี่มันก็สิบ่เห็นหน้าตาชัดเจนเดะ
อืมแต่ว่าแนมไปแล้วอยากมัวๆเนาะ
แม่น
มันไกลแรงอีกอย่างก็แสงแดดหั้นนะเพราะว่าช่วงนี้แดดมันกล้ามันจ้าเพราะว่าตอนนี้จนเที่ยงหรือว่าสิเข้าบ่ายนี่แหละประมาณช่วงนี้น่ะเนาะ
โดย
นั่งคักๆก่อนโดยเนาะก็มื้อนี้มาเยี่ยมยามเนาะพี่น้องทางอ่าเอื้อยสุดใจเพิ่นแล้วก็สิมาอาว่าเนาะคำว่าแต่บ่รู้ว่ามื้อใดกันแท้เนาะพี่น้องเนาะก็เพอเพิ่นอยากให้ถามเรื่องสิเฮ็ดห้องน้ำให้ทางเอื้อยสุดใจเนาะคร่าวๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากมาให้รู้ว่าราคาสิตกเท่าใดเนาะในการสร้างห้องน้ำจั่งซี้นะที่ได้ได้ยินว่าอยากสร้างห้องน้ำจั่งซี้ก็ดีใจอยู่บ่
โดย ดีใจ
เรียกก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจอาแทนอาเพิ่นเนาะเพราะว่าอยากให้ได้ห้องน้ำเนาะพี่น้องในการอ่าอาบน้ำอาบในสะดวกสบายเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงผู้หญิงเฮาหั้นนะพี่น้องอาบน้ำก็จั่งสบายเนาะนี่ยิ่งว่าเรามีห้องน้ำแล้วก็เข้าไปอาบในห้องน้ำเนาะนี่มันผัดอยู่กลางป่ากลางดงกลางอันนี้พี่น้องเอ้ยผัดเป็นผู้หญิงผัดสายตาก็บ่เห็นหุ่งเนาะก็อยากลำบากแน่หั้นนะพี่น้องนี่ว่าเรามีห้องน้ำแล้วก็สะดวกสบายเนาะเรายังว่าแบบปลอดภัยหั้นนะในสายตาคนอื่นนะพี่น้อง เวลาเราอ่าเข้าไปในห้องน้ำแล้วเนาะอาบน้ำสะดวกสบายพี่น้องหรือว่า ไปถ่ายเบาถ่ายหนักเนาะสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดีใจเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ให้ อ่าสาวแววมาถามกันทางพ่อ ยู เอส เอ เพิ่นเนาะพ่อรักสาวแววพี่น้องเอ้ยอยากให้มาถามไถ่ เรื่องการสร้างห้องน้ำเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยอ่ามากับเขาบ่าวต้าบ่าวเวียด แต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิตกเท่าใดพี่น้องเอ้ยค่าสร้างเพราะอิงตามอัน เราเฮ็ดห้องน้อยห้องใหญ่เนาะ เพิ่นก็จั่งอ่าประมูลราคาจ้างเพิ่นได้เนาะ มีแต่อาจสิบอกเพิ่นว่าสิเฮ็ดประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็สิถามเพิ่นเนาะว่าตกอยู่ค่าจ้างเพิ่นตกอยู่เท่าใดพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เฒ่าพ่อเพิ่นว่าอ่าเคยเห็นเขา รับจ้างเนาะว่าเจ็ดพันแต่ซุมื้อนี้ก็คือสิกว่าแล้วพี่น้องเพราะว่าเงินเราก็ได้เงินบาทก็เงินขึ้นหั้นนะพี่น้องช่วงนี้เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะเงินยังบ่ขึ้นเท่านี้หั้นนะ โดยเนาะ ก็ได้ห้องน้ำก็คือสิสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดีใจเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่อยากช่วยอ่า ทางเอื้อยสุดใจเนาะถึงว่าตอนนี้อาจจะยังบ่ทันได้อ่า เฮ็ดเนาะแล้วก็พ่อเพิ่นอยากให้มาถามส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ
โดย
<laughs> ได้กินข้าวกับป่นปลามื้อนี้ พ่อเป็นคนป่นให้กินแซ่บบ่
<chuckles> แซ่บ <chuckles>
เพิ่นเบิ่งหน้าตาสาวแววอาจสิไปก่อนเพิ่นแหล้วเนาะ <laughs> อันนี้หาก็สิบเก้าหรือยี่สิบปีเนาะพี่น้องเพิ่นลื่นอ่า สี่ปีบ่
โดย
แม่นแล้วเพิ่นยี่สิบสี่พี่น้อง
ซาวสี่
มื้อนี้มีไผเข้ามาหาแล้วบ่
ยัง ยังบ่มีไผ
อ๋อมีแต่พวกน้องมากับอาอ้ายเนาะสามคนนี้
โดยแต่สาวแววกับ
ผู้มาใหม่เพิ่นยังบ่รู้แม่นบ่
บ่าวเวียดบ่
อ๋อแม่นๆเพิ่น
โดย เพิ่นหาก็มา
ก็จื่อเนาะพี่น้อง เว้าเหยียดเว้าต้าเนาะสามพี่น้องมาหาเพิ่นมื้อนี้ ตั้งแต่สาวแววมามื้อนั้นน่ะแล้วก็มีคนเข้ามาหาอีกบ่
ก็มีอยู่
อ๋อ
สาวบุญตาก็มา แล้วก็ มีบ่าวโอลิ แล้วก็บ่าวบอสเข้ามา
อ๋อพอดีสามคน
โดย
เพิ่นเพิ่นมาเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าอันเพิ่นหลังจากนั้นเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่บ่
เพิ่นมา เพิ่นมาเยี่ยมตอนนั้น ตั้งแต่น้องยังบ่ ตั้งแต่ข้อยยังบ่ทันเห็นหุ่งเพิ่นก็มา
อืม เพิ่นเพิ่นก็มาเรื่อยมาเยี่ยมยามเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้ข่าวคราวว่าจั่งใดเนาะสายหูสายตาเพิ่น แจ้งแล้วบ่หั้นนะพี่น้อง
โดย
เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิแจ้งอยู่ดอกเนาะสิได้เห็นหุ่งคักอยู่ดอก <laughs> สิได้ไปไสมาไสก็สะดวกสบายอยู่ดอกเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าพอดีอ่าเห็นแต่ว่าบ่ชัดเจนเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนคืนเจ้าก็ถอดแว่นบ่
ถอดกลางคืน
อ๋อแต่ว่าเห็น ชัดเจนอยู่บ่ตอนคืน
กลางคืนน่ะบ่ แบบ มอด มันมอดไฟแล้ว แล้วจึ่งได้ อั่น จั่งได้ถอด
อ๋อคันว่ายังมีแสงไฟนี่คืออ่ายังถอดบ่ได้เนาะ
บ่ได้
มันแพ้สายตาเราเนาะสายตาเรายังสู้แสงบ่ได้
แม่น สายตาเรามันยัง ยังบ่ทันแข็งแรงแบบนี้นะ
แม่น มีแต่ว่า อ่า รอเวลาเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็มีความหวังว่าสายตาเราต้องกลับมาเป็นคือเก่าเนาะ
โดยมี
เพราะว่าเบิ่งจาก อ่า ตอนนี้เราก็ยังว่ามองเห็นแล้วเนาะ ถึงว่าสิบ่ชัดเจนแต่ก็ยังมีกำลังใจเนาะ
โดย
เพราะว่าไคกว่าแต่กี้หลายเท่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เห็น
แม่น เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันสิบ่เห็นหยังเลยเดะ
แม่น สิมืดแบบคือเรากลางคืนเลยปิดไฟบ่อนถ้ำเลยเนาะ
มันสิเป็นคือ มีหมอก มีควัน มี
อืม
คือก้อนเมฆ <chuckles>
อืม ตอนนี้ก็ถือว่า อ่า พอเห็นนี่ก็ ส่ำนี้ก็แบบ โอ้ย ดีใจหลายเนาะ
ดีใจ
รอ อ่า เวลานี้ก็ โอ้ยเนาะ หลายปีเลย
โดย ตั้งสี่ปีเลย สี่ปีเต็มเลย
สี่ปีใช้เวลาในการที่แบบว่าเราบ่เห็นหุ่งไปไสมาไส มีแต่พ่อจูงมือไปเนาะ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ขนาดปีหนึ่งนี่ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่ามื้อหนึ่งนี่ยังยากเลยเนาะ อ่า ในการที่แบบว่า อั่น เราบ่เห็นหุ่งนี่ก็มีแต่ อ่า พ่อแม่จูงไปซี้นะ เราแบบมันอุกใจเนาะ
อยู่ยาก <chuckles>
อยู่ยากพี่น้องเอ้ย จากที่เคยเราเคยเห็นหุ่งแล้วเรามาเป็นหั้นนะ แต่ว่าเราเป็นแต่น้อยน้อยยังว่าเนาะ
แม่น
มันผัดแนวหนึ่งเดะ
เพราะว่าถ้าว่าเป็นตั้งแต่ยังน้อยมันผัด เราแบบเรายังบ่เคยเห็นอั่น
บ่เคยเห็นหยัง บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นสิ่งแวดล้อมเดะ
แม่น
พอ อั่น พอแบบเรามาเป็น อั่น เป็นแล้วเราบัดแบบเคย แต่ก่อนบัดเคยเห็นสิ่งแวดล้อม เห็นวัตถุสิ่งของ แต่มาผัด มาวึบมาบาดเดียวบ่เห็นนี่มันก็
แม่น
อุกใจแบบอยู่ยากนะ
แบบ โอ้ย กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเนาะ
โดย
<chuckles> พี่น้องเอ้ย จั่งใดเพิ่นก็ผ่านพ้นมาได้ส่ำนั้นก็ โอ้ย เนาะ ถือว่าเก่งหลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดเราก็ใช้ชีวิตไปวันวันเรื่อยเนาะ
โดย
แต่ว่าเราก็ดีใจแล้วได้ส่ำนี้ เพราะว่าแสงหูแสงตาเราก็เริ่ม อ่า อยากมองเห็น ถึงว่าสิบ่ชัดเจนก็พอ อ่า มัวมัวแล้วเนาะ แต่ก่อน
ถึงว่าสิบ่ ถึงว่าสิบ่ชัดเจนแต่เราก็พอได้แนมเห็นได้ พอไปพอมาได้อยู่
แม่น พอแบ่งเบา อ่า พ่อเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่ก่อนผั้นมีแต่พ่อเดะอยากไปไส ไปกินน้ำกินข้าวก็มีแต่พ่อเพิ่นพาไป อันนี้ผัด อ่า เพิ่นพอไปเองมาได้แล้วเนาะ ย่างไปนั่นไปนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจ้าก็ได้ลงตารางอยู่บ่ไปเอง
โดย ได้ลงอยู่ช่วงหน้าหนาว
อ๋อ
ลงได้อยู่ แต่ถ้าว่าช่วงร้อนนี่มันสิเมื่อย
อืม ช่วงร้อนนี่สิเมื่อย
เมื่อยเป็นวิน
วินเนาะ
โดย
ก็เลยแบบเวลาเราลงนี่มันอยากสูงเนาะ แล้วมันอยากวินหัวแม่นบ่
โดย แบบยามร้อนนี่มันสิแบบความร้อนน่ะมันสิ
อืม
เฮ็ดให้เราเมื่อย มันสิแบบหายใจมันก็แบบตีบตันแบบนี้นะ มันก็เลย
อ๋อ
ไปบ่ อั่น ไปบ่คล่อง
ไปบ่สะดวกเนาะ
โดย
อันนี้ว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มองเห็นก็เพิ่นก็ยังว่าอ่าได้ลงตะลุ่มตะล่างได้แล้วบัดนี้เนาะ จากแต่ก่อนอยากไปไสก็ยากผัดอ่ามีแต่อันให้พ่อพาไปแหล้วเนาะ
ต้องได้ท่าพ่อ
แม่น คันพ่อเพิ่นยังบ่ว่างก็ต้องท่าเพิ่นหั้นนะ
โดย
คิดแนวใดก็แบบคิดลิโตนพ่อเพิ่นแหน่เนาะ
โดยคิดอีโตน
เฮ็ดแนวใดหากจำเป็นเนาะ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็ดีขึ้นเพิ่นก็บ่ได้อ่านี่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปเองมาเองได้แล้วหั้นนะ จั่งใดมื้อนั้นเออนมข้อยเอามาให้มื้อนั้นกินเบิดแล้วบ่
<laughs> ยัง
กินเบิดจักกล่องแล้ว
ยังบ่ทันกิน
โอ้เพิ่นยังบ่ทันกินเพิ่นยังบ่กล้ากินวะ
อืม ธาตุน้ำตาลยังบ่ ยังบ่ทันอันลง
แม่นเนาะพี่น้องสิไปกินโลโลเลเลเพิ่นเอาอีกแล้วเนาะ
ถ้าว่าธาตุน้ำตาลเราลดจั่งสิแบบจั่งกินได้แบบนี้
เออเนาะมื้อนี้สาวแววก็บ่ได้ซื้ออ่านมอิหยังมาให้เพิ่นเนาะมีแต่อ่าสิเอาเงินให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้เพิ่นซื้ออ่าแนวที่ว่าเพิ่นกินได้เนาะพี่น้องเนาะสาวแววก็มีบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นพออ่า
โดย
โดยเนาะอ่าให้เพิ่นพอได้ซื้อเกลือแป้งนัวอิหยังก็ว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิไปซื้อแนวหืดหืดยาเพิ่นก็ได้เนาะหรือว่าซื้อแนวที่ว่าเพิ่นกินได้หั้นนะพี่น้องเพราะว่าเราบ่รู้เนาะว่าเพิ่นกินหยังได้คือมื้อนั้นก็มาครั้งแรกก็ซื้อนมมาให้ยังบ่ทันได้กินซ้ำ <laughs> แต่ว่าก็มีแต่เพิ่นอ่าดีขึ้นพู้นแหละเนาะจึงได้กินหรือว่าถ้าน้ำตาลลดเนาะ
โดย
จั่งกินได้พี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะไว้หั้นก็บ่บูดบ่เน่าดอก <laughs> จั่งใดจะว่าเบิดคุณก็บ่โดนดอก
อืม
นี่ก็บ่ได้อ่านเบิ่งเนาะจั่งเบิดคุณว่ามื้อใดหมดอายุหั้นนะพี่น้อง มีแต่ว่าอ่าเพิ่นบ่กินให้พ่อเพิ่นกินก็ได้ <laughs>
โดย
เพราะว่าอันมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังมาฝากเนาะก็เลยอ่าเอาเป็นเงินให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้มาเยี่ยมมายามพอได้อ่าช่วยเพิ่นในการใช้จ่ายเนาะ <coughs> จั่งใดเจ้าก็แดดแรงซ้ำเนาะร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยคันสิลงไปตารางพัดแฮ่งแดดแรงเนาะมันบ่อยู่ร่มเดะหนาวแรงซ้ำทางพี้แฮ่งสิลมวู้ๆเดะเนาะ
ลม
อยู่ใกล้ป่าเดะซะขนาดอยู่ในกลางบ้านยังลมแรงแรงพี่น้องเอ้ยทางเรือนสาวเวียผัดมีต้นฉำฉาใหญ่หั้นเดะลมแรงวู้ๆเข้าอันนี้ผัดแฮ่งอยู่ป่านี่แฮ่งสิลมแรงแหละลมใบไม้ เนาะพี่น้อง อ๋อเนาะ ถ้าว่าลองถามเพิ่นเนาะพี่น้อง ถ้าว่าอันตาเห็นหุ่งแล้วเบิดแบบแบบดีปกติแล้วนี่ เจ้าอยากไปเที่ยวไส <laughs>
ก็ ยังบ่ทันวางแผนไว้ <chuckles>
เพิ่นยังบ่ทันวางแผนเนาะแบบ
โดย
โอ้แบบอยากไปเที่ยวนะพี่น้อง นี่ก็เลาะถามเพิ่นแบบอ่าเล่นๆหัวๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ย้านว่าเนาะโอ๊ยตาข้อยเห็นหุ่งเด้อข้อยสิไปบ่อนนั้นบ่อนนี้เนาะ ข้อยสิกินนั่นกินนี่ซี้นะ แต่ว่าบ่นานดอก บ่อ่าอีกบ่โดนดอกเนาะสิได้อ่าเห็นแบบปกติอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็รอวันเวลาไปก่อนเนาะ อาการส่ำนี้ก็ถือว่าเรายังมีโอกาสเนาะ
โดย เห็นในคลิปบ่าวคำบ่
ฮะ
เห็นในคลิปบ่าวคำบ่
อ่าเจ้านี่บ่
โดย
อ๋ออันนี้นะเห็นในคลิปไผแหละจำบ่ได้แล้วก็เลยบ่าวต้าเพิ่นพามาในคลิปบ่าวต้านี่แหละ
อืม
เลยบ่าวต้าพามาหั้นนะแต่ก่อนข้อยก็บ่ได้ค่อยออกมาข้างนอกดอก มาแล้วพอดีมาหาเจ้าเป็นคนแรกนี่แหละ ประมาณนี้บ่ เอาแล้วก็จำบ่ได้เลยน่าจะแม่นเนาะ
สามครั้งนี้ บ่าว บ่าวต้า
อืมเพิ่นจำได้เบิดเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้ามาสามครั้งเนาะ
โดย
ส่วนข้อยหาก็มาสองครั้ง
สองครั้ง <chuckles>
อ่าผู้อันจะเว้าว่าสาวบุญหยังมาเพิ่นมาเรื่อยแหล้วเนาะ
สาว สาวบุญตานั่นบ่
แม่น
โดย เพิ่น เพิ่นเดะเป็นคน อั่น พาไป พาไปรักษา
อืมเพิ่นคนพาไปรักษาเพิ่นก็มาอัปเดตอาการอ่าน้องอ่าหรือว่าเอื้อยสุดใจให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นทางช่องเพิ่นได้เห็นได้รู้เนาะบางคนก็อยากรู้ว่าเป็นจั่งใดน้องสุดใจเนาะอาการเป็นจั่งใดแล้วดีขึ้นแล้วบ่หั้นนะหลังจากที่ไปรักษาซี้นะเพิ่นก็เลยอ่าต้องมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ได้สายังกินยาในหมอเพิ่นเอาให้บ่
โดย สัก สักยา
อ๋อ เอ้าแบบมีหมอมาบ่
สักเอา บ่ เพิ่นนั่น เพิ่นสิแบบแนะนำให้พ่อนี่สักให้
อ๋อพ่อเป็นแพทย์บ่
บ่ <chuckles>
<laughs>
เพิ่นสิ อั่น แบบเพิ่นสิสอนให้นะวิธีสักเฮ็ดแบบใดแบบใดเพิ่นก็เลยอั่น
อ๋อ อืม
ให้มาสักอยู่บ้าน ให้สักเอง เพราะว่าอยู่ เพราะว่ามันสิได้สักทุก อั่น ทุกมื้อเช้าแลงเลยเดะ
อืมแม่นเราจั่งสะดวกสบาย
ก็ต้องได้สักเอง
แต่ว่าอ่าพ่อเพิ่นซักให้ก็บ่ได้อันนั้นติก็คือหมอเพิ่นซักให้อยู่ติเนาะ
โดย เพิ่นก็แบบแนะนำให้หั้นแหละ
อืมเพิ่นสอนให้เนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นก็โอ้เนาะไปซักอ่าสามารถแบบว่าแบบไผแบบว่าอันหยังก็แบบจำเป็นเนาะบ่มีอ่าคนซักยาให้ก็สามารถให้พ่ออ่าเอื้อยสุดใจซักให้ได้แล้วนี่เนาะ <laughs> เพิ่นก็เป็นแล้วนี่ซักยาก็ เรียนอ่าซักยาเอาเนาะบัดนี้ แต่ก่อนซักแต่ก่อนเพิ่นบ่หรือว่าหาเพิ่งมาซักนี่
ซักแต่ก่อนเพิ่นก็ซักแต่หาก
อ๋อ
หยุดซักแล้ว แล้วแบบนี้บัดไป อั่น ไปรักษาตอน ตอนสาวบุญ สาวบุญพาไปนี่ รักษาอยู่ อยู่ อั่น บ้านเรานี้ตอน
อ๋อ
ตอนนั้นก็พอดีซักมาเลยบัดนี้
แต่ก่อนตอนไปรักษาอยู่มุกนะทันได้ซัก
ซักคือกันตอนนั้นก็
อ๋อ
แต่ก่อนนี้สิรักษาอยู่ อยู่บ้านเราก่อนเดะ
อ๋อแล้วจั่งไปมุก
โดย
อ๋อ
ตอนนั้นสาวบุญพาไปตอนนั้น สาวบุญบ้านนา
อ๋อโดยเนาะ แล้วก็ซักยามาเลยเช้าแลงเช้าแลงเอา
แม่น
อืม ทั้งกินนำบ่
กินนี่ กินยา ยาพื้นเมือง
อ๋อ กินน่ะเป็นยาพื้นเมือง เป็นทางไม้ต้มบ่หรือว่าแนวใด
โดย ต้มเอา
อ๋อเนาะ
กินควบคู่กันกับ อั่น กินแบบกินยา กินยาพันเมือง พื้นเมืองและยาหลวงซักเอาอันนี้
อ๋อ
ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปเนาะ ใช้ยาพื้นเมืองแหน่ ยาหลวงเราแหน่พี่น้องเอ้ย ยาหลวงก็เพิ่นได้ซักเอาเนาะ ส่วนยาพื้นเมืองเราก็ต้มกินพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ เรื่องอาการคลำก็มีแต่ทาน้ำตาลเนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นเบาหวานเด้พี่น้อง จั่งใดก็สาวเวียก็ได้หลายนาทีแล้วบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ย้านพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดหลายนาทีโพดเนาะ ย้านว่าเพื่อจบคลิปเพิ่นว่า โดยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สาวเวียก็สิขออ่า ตัวลาไปก่อนเนาะ จบคลิปก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้หลายนาทีแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาอ่า อ่าถามไถ่เรื่องการสร้างห้องน้ำแล้วก็มาเยี่ยมมายามทางอ่าเอื้อยสุดใจเนาะ ถามไถ่เรื่องห้องน้ำคือว่าไปในต้นคลิปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นอยากรู้ว่าเบิดงบประมาณเท่าใดเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะอยากช่วยอ่าสมทบเข้ามาในการสร้างห้องน้ำให้เอื้อยสุดใจก็อ่าสาวเวียวยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากช่วยสมทบกันเนาะ เพราะว่าจะได้แบ่งเบากันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรื่องการสร้างห้องน้ำนี่ก็มันก็หนักพอสมควรอยู่เดะ เพราะว่าเห็นจากเคสหลายๆเคสมาที่อ่าเพิ่นเคยสร้างมาก็เพิ่นว่าประมาณอยู่ประมาณสองหมื่นห้าหาสามหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะ หรือว่าผู้ใดอยากมีใจศรัทธาใจบุญอยากช่วยอ่าสมทบมาก็มีแต่อ่าติดต่อมาทางสาวแววตาได้เด้อ สาวแววยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย จั่งใดสาวแววก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ การนั่งบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษหลายๆเนาะ เพราะว่ามันลุบพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ บอกว่าโอ้ยสาวแววคือนางบ่งามแท้ว่าเนาะจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เนาะก็ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วพี่น้องจั่งใดก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อเนาะที่ ให้สาวแววเนาะ อ่ามาถามมาไถ่เรื่องสร้างห้องน้ำเพิ่น ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปและเป็นกำลังใจให้และก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อให้มีรายได้เข้าครอบครัวพี่น้องจั่งใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืนไปทางใดมาทางใดขอให้รอดปลอดภัยเด้อสาธุพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะส่วนน้องสุดใจก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ
โดย
อ่าอากาศหนาวเนาะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเนาะ อ่ามีแต่ว่าบ่ให้ตากลมหลาย <laughs> ย้านเป็นหวัดอีกพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆเนาะจั่งใดก็เซาแล้ว
โดย
เดี๋ยวอ่าถ้าว่าพ่อเพิ่นอ่า อ่าเว้าว่าอ่าอยากสร้างห้องน้ำให้เนาะถ้าเพิ่นพร้อมมื้อใดสิสิสร้างให้ก็สิได้อ่ามาหาอีกเนาะ แล้วก็ ได้มาบอกหั้นนะพี่น้องว่า อ่าสิสร้างบ่อนใดเนาะตอนนี้ก็ยังบ่รู้หั้นนะ มีแต่ว่า มื้อใดพ่อเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องอ่าพร้อมอ่าที่ว่าฝากฝากมาเนาะฝากเงินมาสร้างให้ ก็สิได้มาบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะตอนนี้พ่อเพิ่นก็มีแต่อยากให้ถามถามเบิ่งเนาะว่าสิเบิดงบประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย จ้า สบายดี
บ๊ายบาย
โดย บ๊าย